ในโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและการแสวงหาความสมบูรณ์แบบบางครั้งการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบกลับเป็นสิ่งที่นำเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจปรัชญา Wabi Sabi ที่สอนให้เรามองเห็นความงามในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบและทำความเข้าใจว่าทำไมการยอมรับความไม่สมบูรณ์จึงเป็นการค้นพบความสงบในชีวิต สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความไม่สมบูรณ์แบบที่สมบูรณ์แบบมายังไม่ต้องงงนะภาพความสมบูรณ์แบบที่เราเห็นบนโซเชียลมีเดียตะโกนใส่เราทุกวันว่านี่แหละชีวิตชีวิตที่คุณควรมีเราเลยทุ่มเทเงินและพลังงานเพื่อไล่ล่าตามอุดมคตินั้นแต่งตัวเองตกแต่งบ้านสร้างภาพลักษณ์และโพสต์โชว์ให้โลกรู้ว่าชีวิตเราสมบูรณ์แบบ แต่ขอโทษเถอะความสมบูรณ์แบบแบบนั้นอ่ะมันเหนื่อยมันไม่มีจริงมันไม่จริงและที่สำคัญมันขัดกับธรรมชาติของความเป็นมนุษย์อย่างสิ้นเชิงวัฒนธรรมญี่ปุ่นมีคำตอบสำหรับเรื่องนี้ Wabi Sabi ปรัชญาที่บอกให้เรายอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบ Wabi Sabi สอนว่าความงามอยู่ในความไม่สมบูรณ์ไม่ต้องพยายามสร้างภาพทุกอย่างให้ไร้ที่ติเพราะชีวิตที่มีรอยแตกบ้างมีร่องรอยของเวลาหรือมีความไม่เท่าเทียมคือชีวิตที่แท้จริงย้อนกลับไปในศตวรรษที่สิบห้าขุนนางญี่ปุ่นคลั่งไคล้ถ้วยชาจีนสวยหรูใช้โชว์ฐานะในคืนพระจันทร์เต็มดวงแต่พระเซนอย่างมารุตะซูโกะกลับเห็นต่างท่านเปลี่ยนพิธีชงชาให้เรียบง่ายใช้ถ้วยดินเผาที่มีร่องรอยการใช้งานแทนที่จะเน้นความหรูหราท่านให้ความสำคัญกับความธรรมดาที่มีชีวิตชีวาผู้สืบทอดพิธีชงชาแบบใหม่เพิ่มธรรมชาติและความไม่สมบูรณ์แบบเข้ามาเช่นดื่มชาในคืนพระจันทร์เสี้ยวแทนคืนพระจันทร์เต็มดวงใช้ถ้วยที่แตกร้าวหรือเก่าแทนถ้วยที่หรูหราไร้ที่ตินี่แหละ Wabi Sabi ที่แท้จริงวาบิหมายถึงความเรียบง่ายดิบเศร้าสร้อยแต่จริงใจส่วนซาบิคือร่องรอยของเวลาความเก่าความทรุดโทรมที่ยังมีคุณค่า Wabi Sabi เตือนเราว่าชีวิตที่งดงามไม่จำเป็นต้องไร้ที่ติแต่ต้องจริงแท้ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นและที่สำคัญเราไม่ต้อง perfect เพื่อมีความสุขดังนั้นหยุดวิ่งไล่ความสมบูรณ์แบบเถอะถ้วยชาที่มีรอยแตกร้าวก็ยังคงเป็นถ้วยที่ใช้งานได้และอาจจะเป็นถ้วยที่เล่าเรื่องราวของเราด้วยซ้ำ Wabi Sabi อาจไม่ใช่ปรัชญาที่ซับซ้อนแบบที่เราเข้าใจกันแต่เป็นประสบการณ์ลึกซึ้ง
A moment of clarity.
ที่ทำให้เราสัมผัสถึงความไม่สมบูรณ์แบบและการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของชีวิตมันไม่ใช่การไล่ตามความสมบูรณ์แบบแบบไร้จุดจบที่เหมือนฝันกลางวันหรือการเชิดชูอุดมคติที่ไม่มีวันเป็นจริงได้แต่เป็นการยอมรับและการอยู่ร่วมกับสิ่งที่มันเป็นลองคิดดูสิความสมบูรณ์แบบคืออะไรสำหรับบางคนมาตรฐานมันต่ำจนสิ่งที่ดูบกพร่องสำหรับคนอื่นอาจจะสมบูรณ์แบบสำหรับพวกเขาแต่ที่น่าขันคือสิ่งที่เรียกว่าบกพร่องมันสมบูรณ์แบบได้ยังไงถ้าสมบูรณ์แบบแล้วมันก็ไม่บกพร่องอีกต่อไป นี่คือความย้อนแย้งที่ไม่มีวันจบ เพลโตเคยกล่าวไว้ว่าความสมบูรณ์แบบมีอยู่เพียงในใจเราเท่านั้น อุดมคติอยู่ในจินตนาการ ส่วนทุกอย่างที่เราเห็นหรือสัมผัส เป็นแค่เงาของสิ่งที่เราใฝ่ฝัน และแม้แต่เงาที่ใกล้เคียงที่สุดกับสิ่งที่เราอยากได้ยังต้องยอมจำนนต่อกฎของธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ร่างกายที่ดูสมบูรณ์แบบในวันนี้ อาจไม่นานก็จะถูกกาลเวลาทำให้โรยรา ภรรยาที่งดงาม เธออาจจะต้องพบกับรอยเหี่ยวย่น และผมหงอกในไม่ช้าก็เร็ว ยิ่งเราพยายามรักษาความสมบูรณ์แบบไว้เท่าไร มันก็ยิ่งเปราะบางเท่านั้น เหมือนน้ำที่นิ่งเงียบ หากมีเพียงเม็ดทรายตกลงไป มันก็จะกระเพื่อม ความจริงคือทุกสิ่งล้วนพังทลาย ทุกสิ่งล้วนไม่จีรัง และความพยายามทำให้สิ่งใดสมบูรณ์แบบนั้น เหมือนการถือแก้วที่ล้นน้ำจนเกือบลื่นหลุดมือ หรือการลับมีดให้คมจนเปราะ มันไม่ใช่เรื่องของการละเลยความพยายาม แต่เป็นการเข้าใจว่าความสมบูรณ์แบบไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นเพียงภาพฝันที่เราสร้างขึ้นเพื่อหลอกตัวเอง ในที่สุดแล้ว Wabi Sabi ไม่ได้บอกให้เราหยุดฝัน แต่มันสอนให้เราหยุดไล่ตามสิ่งที่ไม่เป็นจริง และมองดูความงามในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ในทุกริ้วรอย ความไม่สมดุล และร่องรอยของกาลเวลา เพราะที่นั่นแหละความงดงามที่แท้จริงของชีวิต ลองนึกภาพห้องนั่งเล่นที่คุณทำให้ดูไร้ที่ติทุกมุมสะอาดไร้ฝุ่น แต่แล้วแค่ฝุ่นเล็กๆก็เพียงพอที่จะทำลายภาพลวงนั้น หรือถ้าคุณใช้ชีวิตบนปลายเท้าก้าวอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ผิดพลาดเพียงนิดเดียว แรงกระทบเพียงเบาๆก็ทำให้คุณล้มได้อย่างง่ายดาย ความสมบูรณ์แบบมันเป็นอย่างนั้น บอบบางและแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะรักษาไว้ การไล่ตามความสมบูรณ์แบบมันเหมือนกับการพยายามเก็บน้ำในบ่อให้สะอาดตลอดไป ทั้งที่คุณไม่มีทางหยุดลมฝนหรือเหตุการณ์ธรรมชาติจากการเข้ามาเขย่ามันได้เลย ความพยายามเนี้ยไม่ได้ทำให้เราดีขึ้น แต่กลับทำให้เราเหนื่อยล้า วิตกกังวล และเกลียดตัวเอง เพราะเรามักจะรู้สึกว่ายังไม่ดีพอ ไม่เคยพอใจในสิ่งที่เราเป็น และกลัวว่าสิ่งที่เราสร้างไว้จะพังทลาย แต่ในความเป็นจริง เราไม่ใช่น้ำนิ่งใสบริสุทธิ์เลย และจะไม่มีวันเป็นเช่นนั้นด้วย เราคล้ายกับบ่อน้ำที่ขุ่นมัว มีลมฝน และไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านเข้ามาอยู่เสมอ ชีวิตเราก็เป็นแบบนี้ แปรปรวนไม่สมบูรณ์ และเต็มไปด้วยร่องรอยของการมีอยู่นี่คือความงามที่แท้จริงของ Wabi Sabi ความไม่สมบูรณ์แบบเนี้ยไม่ใช่โศกนาฏกรรมเลย แต่กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ เป็นความงามที่เรียบง่ายและแท้จริง ไม่ใช่ความพยายามหลอกตัวเอง ด้วยภาพลักษณ์ไม่มีวันเป็นจริง ดังนั้นหยุดวิ่งไล่ตามความสมบูรณ์แบบเธอยอมรับว่ารอยร้าว ฝุ่นละออง และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ คือสิ่งที่ทำให้มันงดงาม และนั่นแหละคือชีวิตที่สมบูรณ์แบบในแบบของมันเองการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบไม่ได้แปลว่าเราจะหยุดพัฒนาตนเอง หรือปล่อยให้ชีวิตยุ่งเหยิง มันไม่ได้หมายความว่าเราจะละเลยสิ่งที่สำคัญ เช่น การเลิกเสพติดพฤติกรรมที่ทำลายตัวเอง การพัฒนาตนเองเป็นสิ่งที่ดี ตราบที่เราทำเพื่อความเติบโตที่แท้จริง ไม่ใช่เพื่อไขว่คว้าความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริง ตัวอย่างเช่น การเสพติดยาเสพติดไม่ใช่ ความไม่สมบูรณ์แบบที่สมบูรณ์แบบ งงไหมเออ แต่มันเกิดจากการไม่สามารถเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดของชีวิต และการพยายามหลีกหนีความรู้สึกที่เราคิดว่าไม่ควรมีอยู่ในทางหนึ่ง ผู้เสพติดกำลังตามหาความสมบูรณ์แบบในรูปแบบของความสงบและความปลอดจากความเจ็บปวด แต่มันกลับทำให้พวกเขายิ่งจมอยู่ในความทุกข์มากขึ้นอ๋อเข้าใจละ การต่อต้านด้านมืดของชีวิต การปฏิเสธความไม่สมบูรณ์แบบ คือสิ่งที่กีดกันเราออกจากการสัมผัส Wabi Sabi ในทางพุทธศาสนา นี่คือต้นเหตุของทุกข์ การปฏิบัติที่จะยอมรับว่าชีวิตนั้นแปรปรวน และไม่สมบูรณ์แบบ เป็นรากฐานของความไม่พอใจในตัวเรา ความปรารถนาในความสมบูรณ์แบบ จึงไม่ต่างจากการยึดติด ยึดติดกับภาพในอุดมคติ ว่าสิ่งต่างๆควรจะเป็นอย่างไร การยึดติดนี้คือโซ่ตรวนที่กักขังจิตใจเรา ทำให้เราเหนื่อยล้าและเจ็บปวด ทางออกไม่ใช่การหลีกหนีหรือทำลายตัวเอง แต่คือการปล่อยวาง ปล่อยให้ภาพลวงตาแห่งความสมบูรณ์แบบ ค่อยๆสลายไป มองเห็นชีวิตในแบบที่มันเป็น และเรียนรู้ที่จะโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบนั้นอย่างเต็มใจ เพราะความงดงามไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ไร้ที่ติ แต่อยู่ในสิ่งที่มีความหมายและแท้จริงการปล่อยวางไม่ได้ทำให้เราละเลย แต่กลับทำให้เรามีพลังในการพัฒนาตนเองมากขึ้น เพราะเราไม่ต้องแบกภาระของความคาดหวังที่เป็นไปไม่ได้ เราสามารถมุ่งเน้นไปที่การเติบโตอย่างแท้จริง โดยไม่ถูกกดดันจากเป้าหมายที่ไม่อาจบรรลุได้ และนั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริง การดำรงอยู่ของทุกสิ่งในธรรมชาตินั้นไม่มีมาตรฐานตายตัว ไม่มีหิน ต้นไม้ หรือภูเขาใดที่ต้องตรงตามข้อกำหนดใดๆ ธรรมชาติแค่ทำให้มันเกิดขึ้น สร้างมันมา และปล่อยให้มันเหี่ยวเฉา และหายไปตามวงจรของมันเอง Wabi Sabi จึงไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ แต่มันคือการยอมรับสิ่งที่เป็น ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์แบบตามที่มันเป็น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลง การเสื่อมสลาย หรือความไม่สมดุล ตามที่ดูกัง ผู้ก่อตั้งสำนักเซนโซโตกล่าวไว้ เราต้องตระหนักถึงความไม่เที่ยงของโลก ความแก่ชรา ความเสื่อมโทรม การคดเคี้ยวของเวลา การเสื่อมสลายของสิ่งต่างๆ และแม้กระทั่งความตาย มองเห็นสิ่งนี้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธ เมื่อเรายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบในตัวเรา และสิ่งรอบข้าง ความงามในชีวิตที่แท้จริง จะเริ่มปรากฏออกมา เหมือนกับจักรพรรดิมาคัสออเรลิอุสได้กล่าวไว้ว่า แม้กระทั่งสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ เช่นก้อนขนมปังที่แตกหักจากการอบ มันกลับมีเสน่ห์ในตัวเอง ทั้งที่มันไม่สมบูรณ์แบบ การแตกหักและรอยแตกที่เห็นชัด กลับกระตุ้นความอยากอาหารของเราโดยไม่รู้ตัว หรือเหมือนมะเดื่อที่เริ่มสุกจนแตก หรือมะกอกที่ใกล้จะร่วงจากต้น เงาของความเน่าเสียกลับทำให้มันดูงดงามในแบบของมันเอง นี่คือเสน่ห์ของความไม่สมบูรณ์แบบที่ไม่ต้องการปรับแต่งหรือบังคับให้สมบูรณ์ เพราะความงามที่แท้จริงอยู่ในสิ่งที่เป็นธรรมชาติในสิ่งที่มันเป็น และเป็นวิธีที่มันพัฒนาไปตามเวลา วิธีหนึ่งที่ใช้ฝึกฝนการยอมรับเนี่ยคือการจัดสภาพแวดล้อมของเราให้เป็นไปตามหลัก Wabi Sabi ด้วยการเลือกสิ่งของที่มีอยู่ และทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป โดยไม่จำเป็นต้องซื้อของใหม่ทุกกรณี ตัวอย่างเช่น การเก็บรักษาของเก่า และทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของความงามในชีวิต เราสามารถตกแต่งบ้านให้ไม่สมบูรณ์แบบเช่นเฟอร์นิเจอร์ที่เก่า รอยร้าวที่ผนัง หรือของที่มีตำหนิจากการใช้งาน ซึ่งในความไม่สมบูรณ์เหล่านั้นมีความงามที่แปลกประหลาดและลึกซึ้ง นอกจากเนี้ยยังมีวิธีการอาบป่า ซึ่งคือการเดินช้าๆผ่านป่า ไม่มุ่งเน้นแค่เป้าหมาย แต่สนใจและเปิดใจรับความงามที่ธรรมชาติส่งมา การใช้เวลาในธรรมชาติช่วยให้เราเชื่อมต่อกับตัวตนและโลกใบนี้ ลดความเครียดและความวิตกกังวล และการต้อนรับความไม่สมบูรณ์แบบในธรรมชาติ ซึ่งสะท้อนถึงการรับรู้ Wabi Sabi อย่างแท้จริง โดยรวมแล้ว Wabi Sabi สอนให้เรารับรู้ความงามในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ พร้อมทั้งเรียนรู้ที่อยู่ๆร่วมกับความไม่สมบูรณ์ของชีวิตอย่างสันติและสงบ ขอบคุณและสวัสดีครับ